Maybe you should just get lost.
สวัสดีค่ะนั่งลง ขอบคุณค่ะคุณครู อ่ะเดี๋ยวเราจะ warm up กันก่อนนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า โอ้เลิศมากพลังเหลือล้น energy ล้นเหลือนะคะอ่ะกิจกรรมนะคะวันนี้ สงสัยไหมว่าครูจะพาทำอะไร สงสัยค่ะ จะต้องสู่กิจกรรมที่นักเรียนต้องสนุกแน่ๆ นั่นก็คือ กิจกรรมสงครามเขียนด่วนมาดูว่าครูจะให้เขียนอะไร ตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนออกมารับอุปกรณ์ก่อนค่ะ โอเคนะคะ เมื่อกี้แต่ละกลุ่มจะได้สิ่งนี้ไป นั่นก็คือกระดานไวท์บอร์ดนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้สัญญาณลองเช็คดูว่าอุปกรณ์พร้อมไหมภูเขาไฟระเบิดภูเขาไฟระเบิดระเบิดกระดานไวท์บอร์ดชูขึ้นมาค่ะ ตูมชูขึ้นมา โอเค ทุกกลุ่มมีครบนะคะ ต่อไปภูเขาไฟระเบิด ระเบิดปากกาไวท์บอร์ดค่ะโอเค ทุกกลุ่มมีครบแล้วก็เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ดูคลิปหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคลิปจะเกี่ยวกับอะไร ตั้งใจดูนะคะ สิ่งที่ครูจะให้ดู เป็นคลิปที่เกี่ยวกับอาหารร้านชาบูนะคะ ชื่อดัง ครูจะให้นักเรียนนะคะ ดูหนึ่งรอบ พร้อมกับสังเกตให้ไวว่าคลิปชาบูใน TikTok นี้ มีอาหารอะไรบ้าง แล้วรีบเขียนลงไปในกระดานไวท์บอร์ดให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ใครไม่ดูถือว่าพลาดนะคะ หิวเลยไหมล่ น่ากินเนาะ นักล่าหมูกระทะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียนอาหารที่นักเรียนเห็นอยู่ในคลิป TikTok เมื่อกี้นะคะ ให้ได้เยอะที่สุด ให้สัญญาณค่ะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม ดูว่ากลุ่มไหนจะได้อาหารเยอะที่สุดนะคะ กลุ่มหนึ่งได้เท่าไหร่คะ 14 รายการ กลุ่มสอง 22 รายการ
มีเห็ด คะน้า น้ำซุป กุ้ง หมู ไข่ดอง ผัก น้ำจิ้ม มะนาว ข้าวโพด หม่าล่า กระเทียม ผักชี หมูสามชั้น ขนมหวาน เนื้อวัว เนื้อสไลด์ ปลาหมึก ลูกชิ้น มาม่า วุ้นเส้น เต้าหู้
โอเค ปรบมือให้ตัวแทนกลุ่มหน่อยค่ะ กลุ่มนี้มีทั้งหมด 22 รายการนะคะ กลุ่มที่สอง ต่อไปกลุ่มที่สาม ส่งตัวแทนมาเลยค่ะ ขอกับหยก มีรายการอาหารอะไรบ้าง
น้ำจิ้ม เส้น น้ำซุปหมูเด้ง น้ำจิ้ม
ปรบมือให้กลุ่มสามหน่อยค่ะ
มีหมู เนื้อ หมี่ วุ้นเส้น กุ้ง ผัก เห็ด น้ำจิ้ม ไข่ดอง กระเทียม
โอเคค่ะ กลุ่มนี้ปรบมือให้เพื่อนหน่อย ได้ทั้งหมด 22 รายการ มีของเพื่อนซ้ำกับของเราไหม มี มีของใครแตกต่างจากของเพื่อนเมื่อกี้ไหมคะ มีไหม ก็จะเห็นคล้ายๆกัน ฉะนั้นกลุ่มที่ได้ 22 รายการ รับไปเลย 1,000 คะแนน ส่วนกลุ่มที่ได้น้อยกว่า 22 ลดลงมาหน่อยค่ะ ได้ 500 คะแนน
ดีใจด้วย
ดีใจด้วยนะจ๊ะ ดีใจด้วย กิจกรรมแรกเสร็จไปแล้ว สงครามเขียนด่วนนะคะ ครูจะพานักเรียนได้รู้จักกับอะไรนะคะ สิ่งแรกเลย เมื่อกี้ที่นักเรียนเอ่ยมาทั้งหมดที่เพื่อนออกมานำเสนอ เราเรียกว่า
หมูกระทะ อาหาร
อาหาร หมูกระทะ หมูกระทะก็คืออาหารใช่ไหม โอเคค่ะ ทีนี้อาหาร มาดูว่าความหมายของมันคืออะไร อาหารก็คือสิ่งที่เรา
รับประทานเข้าไปแล้ว
รับประทานเข้าไปใช่ไหม แล้วเกิดพลังงานแก่ร่างกาย ต่อไปมาดู ในอาหารที่เรากินเข้าไป มันจะมีสารบาง อย่างที่มันจะต้องเอาไปใช้นะคะ คือร่างกายเอาไปใช้ เราจะเรียกว่า สารอาหาร สารอาหาร สารอาหารคืออะไร พูดพร้อมกัน
สารที่เป็นองค์ประกอบในอาหาร เป็นสารที่ร่างกายสามารถใช้ประโยชน์และจำเป็นในการดำรงชีวิต
โอ้ my god เสียงดังฟังชัดมากนะคะ ทีนี้สารอาหาร มันจะมีชื่อตั้งแต่วิตามิน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน น้ำ และก็โปรตีน อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า อาหารอะไรที่เรากินเข้าไปแล้วมันเป็นสารอาหารประเภทพวกนี้นะคะ เราจะได้ทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม กิจกรรมหมูกระทะอาหาร 5 หมู่นะคะ จะเป็นเกมอีกหนึ่งเกมนะคะ ที่ครูจะพาให้นักเรียนได้เรียนรู้ อ่ะแต่ละกลุ่มจะได้เซตหมูกระทะนะคะ เซตหมูกระทะที่เดี๋ยวเราจะมา recheck กันก่อนนะคะว่า 5 หมู่ที่ว่าชื่อสารอาหารมีอะไรบ้าง ไหนกระทะคาร์โบไฮเดรตชูขึ้นค่ะ กระทะคาร์โบไฮเดรต โอเค แล้วก็มีตะเกียบทุกคนชูตะเกียบขึ้นมา ได้ตะเกียบทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยู่ในกล่องนะคะ มันคืออะไรคะ มันคืออะไรคะที่อยู่ในแก้ว พวกอาหารแต่ละประเภทใช่ไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะครูจะให้นักเรียน ลองแยกว่าอาหารที่ครูให้ไปนะคะ มันจะเป็นอาหารประเภทไหน พร้อมหรือยังคะ อะไรคะ พร้อมหรือยัง ทำให้ไวที่สุดนะคะ แยกประเภทของอาหารที่ครูให้อ่ะทั้งหมด นั่งหลังตรง วางตะเกียบ เพื่อความยุติธรรมนะคะ ทั้งหมดจับตะเกียบ ชูตะเกียบขึ้น พร้อมนะคะ 20 วินาทีต่อจากนี้เป็นของคุณเริ่ม คาร์โบไฮเดรต หมดเวลา คาร์โบไฮเดรตนะคะ ครัวซองทำจากอะไรคะครัวซอง ครัวซองทำจากแป้งกลุ่มนี้ได้ 6แสดงว่าได้600 บาท นักเรียนรู้ได้ยังไงล่ะว่าแต่ละอย่างเป็นแป้งหรือเป็นโปรตีนรู้ได้ยังไง นักเรียนรู้จากอะไรคะเหมือนแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เป็นอะไร เป็นแป้ง เพราะว่าส่วนไหนเป็นแป้ง
ส่วนแป้ง
ขนมปัง นี่ไงคะคาร์โบไฮเดรตจะเป็นพวกข้าวพวกแป้งพวกเผือกแล้วก็มัน โอเคนะคะต่อไป หมู่ที่สองพร้อมหรือยังคะ หมู่ที่สอง20 วิทั้งหมดวางตะเกียบ จูตะเกียบขึ้น โอเคจูตะเกียบขึ้น เริ่มได้เลยค่ะโปรตีน โปรตีนค่ะโปรตีน เริ่มเลยค่ะ โปรตีนโปรตีน หมดเวลา วางตะเกียบลงค่ะวางตะเกียบลงโปรตีนจะเป็นพวกเนื้อนมไข่ เนื้อนมไข่ โปรตีนนะคะเนื้อสัตว์ต่างๆไหนลองเช็คตัวเองมีเนื้อสัตว์ไหม ไม่มีไข่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรตัว ปลา นะคะนม กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ได้กี่แต้มคะ3 แต้มมีเนื้อปลาแซลมอนนมไข่นะคะ3 แต้ม30 บาท กลุ่มนี้8ไว้เริ่มมากมีกุ้งมีปลามีเนื้อหมูหมูสไลด์หมูเนื้อวัววากิวมีเนื้อมีถั่วนะคะ8ก็ได้80 บาทนะคะ ครูให้เวลา 5 นาที ในการทำกิจกรรมในนี้ทำกันเป็นกลุ่มนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะให้ออกมานำเสนอว่าแต่ละกลุ่มได้เมนูอะไรนะคะ กิจกรรมเมนูอาหารจานโปรดนะคะ ทำได้เลย นี่นะคะได้เมนูอะไรคะ
ยำมาม่าทะเลครับ
ยำมาม่าทะเลอ่ะคาร์โบไฮเดรตคือ
เส้นมาม่าครับ
คือเส้นมาม่าถูกไหมคะ เส้นมาม่าทำจากอะไร คาร์โบไฮเดรตและแป้งครับทำจากแป้ง ต่อไปอะไรอีกคะ
เกลือแร่และน้ำคือ
เกลือแร่และ
ผัก
ผัก
ต่างๆครับ
ต่างๆต่อไป
แล้วก็มะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศ ต่อไปอะไรคะ
แล้วก็โปรตีนครับ
โปรตีน โปรตีนคืออะไรคะโปรตีน
คือเนื้อสัตว์ครับ
เนื้อสัตว์มีอะไรบ้าง
กุ้งปลาหมึกและหมูครับ
กุ้งปลาหมึกและหมูถูกไหมคะถูกต่อไปอะไรอีกคะไขมันมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี วิตามินมีไหม
มีครับ
แล้วถ้าครูบอกว่าไขมันที่มันอยู่ในมันกุ้งในมันมาม่าแสดงว่ามีไหม มีแต่มันอาจจะมองเห็นไม่ชัดแต่จริงๆแล้วมันก็คือมีนะคะอ่ะปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ
เย้
อาหารหลัก5 หมู่นะคะ จะประกอบด้วยสารอาหารทั้งหมดกี่ประเภทคะ ได้แก่หนึ่งคือ สอง สาม สี่ ห้า โอเค อ่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ เก่งมากนะคะหัวหน้าบอกทำความเคารพได้เลยค่ะ